สวัสดีครับ เซลล์โอ๊ต MG ANT บางบอนครับผม
สวัสดีค่ะ เจี๊ยบนะคะ จาก MG ANT บางบอนค่ะ
เซลล์ที่มีความรู้ผลิตภัณฑ์นะครับผม ผมมั่นใจว่า สิบ ปีที่ผมขาย MG มา ผมตอบคำถามลูกค้าได้ทุกเรื่องครับผมทำให้ลูกค้ามั่นใจเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของเรานะครับผม และทำให้ลูกค้าเชื่อมั่นในตัวเซลล์นะครับผม เชิญนะครับผม จองกับโอ๊ต ซื้อกับโอ๊ตครับผม ตอบปัญหาได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ
ทำไมต้องซื้อรถกับเซลล์เจี๊ยบล่ะคะ เพราะว่าเจี๊ยบเป็นเซลล์ที่รู้ใจลูกค้าที่สุดค่ะ ลูกค้าอยากได้แบบไหน แจ้งเจี๊ยบได้เลยนะคะ สามารถทำให้ตามที่ลูกค้าต้องการค่ะ การดูแลของเรานะคะ จะดูแลลูกค้าทุกคนเหมือนเป็นญาติเหมือนเป็นพี่น้อง แล้วก็เหมือนเราเป็นครอบครัวเดียวกันค่ะ ถ้าอยากจะเป็นพี่น้องหรือเป็นครอบครัวเดียวกันกับเจี๊ยบนะคะ อย่าลืมมาซื้อรถกับเซลล์เจี๊ยบนะคะ